สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวแอป Athlete Unlimited นะคะ ตอนนี้เบอร์ไทยอาจยังสมัครไม่ได้ เพราะจะยังไม่ได้รับโค้ดหรือ OTP ซึ่งน่าจะอยู่ระหว่างดำเนินการแก้ไขอยู่ค่ะ ส่วนเราให้เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศสมัครให้ก็เลยใช้ได้ค่ะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ พอเข้ามาแล้วเลื่อนไปทางซ้ายก็จะเจอ Leaderboard ซึ่งเราคิดว่าอันนี้คือคะแนนในแอปค่ะ อาจได้มาจากการทำกิจกรรมต่างๆที่ทางแอปกำหนด พอลองกดเข้าไปดูก็เจอพี่นุชอยู่อันดับ1เลยค่ะ ทั้ง Weekly และ Season ที่ลำดับและคะแนนเหมือนกันเดะก็เพราะเพิ่งผ่านมาอาทิตย์เดียวนั่นเองค่ะ พอไปดูยอดคนติดตามของพี่นุช ในตอนนั้นนะคะมี 111 คนค่ะ น่าจะเพราะแฟนๆชาวไทยยังสมัครไม่ได้นั่นเอง พอมาดูหน้าโปรไฟล์ของเราบ้าง ก็ขึ้นว่ามีคนติดตามอยู่ 2 คน พอไปดูก็เจอชื่อพี่นุชด้วยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะระบบอาจมีการตั้งให้ฟอลกลับอัตโนมัติหรือเปล่านะคะ แต่ก็ดีใจนะคะ มาดูตรง News Feed ก็จะขึ้นข่าวต่างๆ Rewards ก็จะเป็นการสะสมแต้มเพื่อไปแลกของรางวัล ส่วนตรง Scores ทางแถบซ้ายบนก็แสดงตารางการแข่งขัน ส่วนแถบขวาก็เป็นตารางคะแนนของนักกีฬาค่ะ ต่อมา Play and Win ก็จะเป็นวงล้อให้หมุน แอบเห็นตรง Last Winner ก็คือเจเจของพวกเรานั่นเอง แวะมาเล่นด้วยเหรอคะเนี่ย สุดท้ายเป็น Flash Sales ซึ่งตอนที่เรากดเข้าไปดูก็ยังไม่มีกิจกรรมนี้ค่ะ ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะคะ ขอให้ Athlete Unlimited พัฒนาแอปให้แฟนๆชาวไทยสมัครได้เร็วๆนะคะ